โยโย่สวัสดีครับ กลับมาพบกับแอร์เราไปเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับซีรีส์นะครับตีดันประจำวันนะฮะระดับ Hell นะครับวันนี้ก็วันศุกร์นะครับเรามาตีเอาธาตุไฟกันดีกว่านะฮะอ่าธาตุไฟก็เป็นธาตุที่ค่อนข้างใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแทโอเอยอะไรเอยนะครับตัว meta เมื่อก่อนทั้งหลายธาตุไฟเยอะแยะไปหมดนะครับเราจะมาดูกันว่าเราจะได้ห้าดาวหรือเปล่านะครับตัวที่เจอนะครับก็เจอกับน้องเจนนะครับยานทิพย์จิตสัมผัสแต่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 นะทายโยกทายโยกนะฮะ น้องแบ็คโรสนะครับ น้องเรนะฮะแล้วก็อาเฮียกวนอู at your service นั่นเองนะครับก็ทีมที่ใช้นะครับผมจะใช้ทีมเดิมนะฮะแล้วก็ จะพกราเชลไปหนึ่งตัวนะครับเพื่อที่จะค่อนข้าง play safe นะฮะเป่านกไฟนิดนึงนะครับทำให้มัน def ลดแล้วก็ตีเบาลงนั่นเองนะครับข้างหลังก็ยังคงเป็นรินนะครับข้างหน้าเป็นคาม่านะฮะมีคริสไปช่วย heal นะครับแล้วก็พกปาสคาวนะครับไป buff แล้วก็ยิง fix damage ซะหน่อยนะครับ passive นะฮะตามนี้เลยนะฮะ อ่าโอเค ลืมเปลี่ยนลีกเป็นปาสคาวตลอดเลยนะเอาเวทนะฮะ ให้มันยิงแรงๆนะครับว่าแล้วก็ไปลุยกันเลย เป่าเข้าไปดอกแรกนะฮะก็จะติดแค่กวนอูนะฮะอีกสองตัวเนี่ยมันจะไม่ติดนะฮะเพราะว่ามันจะมีอ่าการสถานะอยู่แล้วก็ล่องหนด้วยนะฮะ หรือที่จะอ่าเราจะเร่ง turn ก่อนก็ได้นะฮะจริงๆแล้วนะฮะพอมันโผล่มาแล้วเนี่ยก็สามารถตีได้แล้วนะฮะโอ้ยตีแรงจริงๆ โอเคเก็บได้สองนะฮะ โอ้โห ตีมาแบบนี้ตายเลยนะฮะ ปล่อยตีธรรมดาไปครับผมอืมโอเคเรียบร้อย ราเชลเนี่ยเวลาตายเนี่ยข้อดีคือ skill มันจะ reset นะฮะแล้วก็เวลาผ่านฉากถัดไปนะฮะเราก็จะสามารถยิง Phoenix ต่อได้เลยนะอ่า กวนอูเปิด shield นะฮะ เราก็ยิงไปแล้วก็อืม เร่ง turn มันได้ด้วยนะฮะ เบิ้ลพี่กวนอูเข้าไปอีกทีนึง โอ้ยสับมาแบบนี้ น้องเรทำไมเจ้าช่างใจร้ายขนาดนี้นะฮะเป่าเข้าไปหนึ่งทีเป็นไงโอ้โหจะล้มแล้วฮะน้องพี่กวนอูโอเคล้มไปแล้วครับผม อือหือปลาแบบนี้เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย อืมแก๊งนี้มันโหดร้ายจริงๆท่านผู้ชม เออตีเข้าไป ตีเข้าไป มาแล้วโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บตายไปเลยนะฮะ ยิงเข้าไปปิดเกมได้ไหม ชัวชัวโอเค พอดีเลยนะฮะนี่น้องราเชลก็จะกลับสู่สภาพเดิมนะครับผม โอ้โหโดน ambush เข้าไปเกือบตายท่านผู้ชม ดอกนี้ขอเร่ง turn ก่อนนะฮะ ดูมันย้ำคริสผมขนาดนี้มัน ใจร้ายไปไหนเนี่ย เป่าฟินิกซ์หนึ่งที โอ้โห ไปติดเจด้วยนะฮะ เอาอย่างนี้เหรอ โอเค โอเค ปิ้วไปเลย วอยชิลใช่ไหม ปามาแบบนี้ ติดเลือดไหลครับ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ก็ซัดไปเลยท่านผู้ชม เราเป็นทีม damage ครับ อย่าไปกลัวนะฮะ โอเค มีเร่ง turn ด้วย โอ้โห คริสก็จะตายดิฮะแบบนี้ ร้ายกาจจริงๆ มาเป็น combo เลยนะฮะ มีการลด def เล็กน้อย โอ้โห ซ้ำมาที่คริสครับ อืมฆ่าเป็นซอมบี้นะ อีก turn จะตายแล้วนะ อย่ามาฆ่าฉันนะฮะ โอ้โห สับราเชลเข้าไปหนึ่งที เป่าเข้าไปดอกนี้ดูดิจะเก็บกวนอูได้ไหม ฝึกฝักฝึกฝัก โอเค โอ้โห แทบหมดท่านผู้ชม เบิ้ลอีกหนึ่งที โอเค จบครับผมอ๋อ ชิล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 โอเค เรียบร้อยนะฮะ ผมเป็นแฟนคลับนะฮะ ทีม Full Damage มากนะครับ ก็เป็นรินปาสคาวเนี่ยสองตัวเนี้ยนะครับ ก็ฟินมากแล้วนะฮะ ได้อะไรนะสี่หรือห้าดาวดีท่านผู้ชมนะ เล่นมายังไม่เคยได้ห้าดาวนะครับ ระดับ Hell เนี่ย มันจะอะไรขนาดนั้นนะฮะ <laughs> ดูดิ ผมบ่นทุกคลิปอะผมพูดเลยนะฮะ คือ มันยากไง คือมันยากไงนะแล้วเราไม่แจกอันนี้ เอาจริงผมยังไม่เคยเห็นเลยท่านผู้ชม นะ ใครใคร เล่นเราได้ห้าดาวเนี่ยมาบอกผมหน่อยเหอะนะ ผมอยากรู้ว่ามันมีจริงๆหรือเปล่านะ มาลงแทบตายเนี่ยนะฮะ จัดทีมทำของลงให้มันดีๆเนี่ยนะ แล้วก็ได้มาแค่สี่ดาวตลอดเนี่ย ไม่รู้จะลงทำไมนะท่านผู้ชม โอ้ยเซ็งจริงๆนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับอ่าดัน Hell ประจำวันศุกร์ธาตุไฟนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้นะครับ ใช้ทีม Full Damage นะ ลงไปเลยนะครับ แล้วก็รีบเป่ารีบเคลียร์นะครับ แล้วก็รีบจบนะ ประมาณ สี่ นาทีนิดๆ จบเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดรับต่อไปนะครับ แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามนะครับ คลิปดีๆมันๆนะ จากเกม Seven Knights นะฮะ แล้วก็เกมอื่นได้นะครับ จะเป็น Overwatch เอ่ย Dead by Daylight เอ่ยนะครับ อะไรอีกมากมายนะ เดี๋ยวมีใน channel ผมแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะต้องขอลาไปก่อนแล้วครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ จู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 
And foolish.